อูกาอูกาบูกาบูกา ฮะแกพูดอะไรของแกนะ อูกาบูกาพูดว่า อยากแดกเนื้อมนุษย์ว่ะไหนมานี่ดิ ช่วยด้วย ผมมองว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อคุณเล่นเกมนี้ War Age Tycoon เกมสงครามนะครับที่คุณจะต้องพัฒนาเผ่าตัวเอง ตั้งแต่ยุคหินยุคมนุษย์ถ้ำยุคคลาสสิกดั้งเดิมจนไปถึงยุคปัจจุบันนะครับ และโลกอนาคตที่กำลังจะมาถึง แต่การเริ่มต้นไม่ใช่สิ่งสวยงามนะครับ กูต้องมาดีลกับเจ้าพวกมนุษย์ถ้ำหน้าโง่พวกนี้ เขาพูดภาษาคนไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วกูจะไปสู้กับคนอื่นได้ยังไง ขอโทษที่ต้องดูถูกแบบนี้นะครับ คุณอาจจะเห็นผม เอ้ย มึงก็มนุษย์ถ้ำเหมือนกัน ไม่ใช่ ผมนั้น IQ สูงกว่านั้นเยอะ ฉันแค่แต่งคอสเพลย์ดูนี่กูมีปืน ผมมีวัฒนธรรม ไม่เหมือนเจ้าพวกนี้ เจ้าพวกสมองน้อย ไปเลย เจ้ามนุษย์ถ้ำของฉัน จงไปออกหากิน และไปออกล่าอาณานิคม ซึ่งดูสภาพแล้วไม่น่าจะไปรอดว่ะเอาจริง Oh my god ดูนี่ เราต้องสู้กับใครเนี่ย นักรบโรมันอย่างนั้นเหรอ ไปเลยมนุษย์ถ้ำของฉัน แกจะต้องไปต่อสู้กับนักรบโรมัน คือเอาจริงๆนะครับ มันต่างกันหลายยุคหลายสมัยมาก และดูสภาพแล้วกูน่าจะแพ้ โอเค อะไรเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้แก วิวัฒนาการมันต่างกันจุดทึม <laughs> ประสบที่สุดเลย ไหนดูดิ กูจะวิวัฒนาการเจ้าหมอนี่ได้ยังไง900ไอเวนมันกากอ่ะ ผมสู้ใครไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะต้องซื้อ profit คูณ2คุณผู้ชม นั่นหมายความว่าผมนั้นจะได้เงินคูณ2จากการฆ่านั่นเอง สู้สู้สู้กับนักธนูให้ได้ ดูเหมือนว่าเราจะแพ้คุณผู้ชม เอาล่ะ ผมต้องลั่นพกใส่รัวๆเลย จังหวะนี้ แล้วนั่น ใครวะ ยิงทิ้งแม่งเลยนะครับ เป็นมนุษย์ถ้ำเว้ย แต่ว่าเป็นของเผ่าอื่น แกเจ้ามนุษย์ถ้ำโดนกูลากหัวสักทีหนึ่งเอาล่ะ ไปออกล่ามาได้เงินมาพอสมควรนะครับ กลับบ้านเราดีกว่า มีเงินถึง 2,000 แล้ว แบบนี้ต้องอัปเกรดเพื่อนกูนะครับ เรียบร้อย วิวัฒนาการ เป็นมัมมี่เหรอคลาสมัมมี่ โอ้พระเจ้า โชเซ่คราวนี้ลูกน้องผมไม่ใช่มนุษย์ยุคหินกระจอกกระจอกอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นมัมมี่ที่ตายเรียบร้อย และเขานั้นกลายร่างเป็นวิญญาณร้ายนะครับที่เรียกได้ว่าเฮี้ยนมากๆต่อสู้กับหมอผีเลยชาแมนเป็นยังไงล่ะ สู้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 มัมมี่เฮ้ยยังพอสู้ไหว โอเคกูว่าสู้ไม่ไหวแล้วแบบนี้แป๊บนึงชักปืนสู้ ทำไมเผ่าพันธุ์กูมันกระจอกจังวะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เจอนักธนูผมยิงเข้าไปโดนลากหัว ตาย บ้าที่สุด ผมไม่แคร์นะครับ ผมออกหาเงินเองก็ได้โว้โหนั่นอะไรน่ะ บุคคลที่มีวัฒนธรรม มึงหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มันใช้ปืนอะไรนั่นน่ะ คนยิงปืนใหญ่ได้มาเลย 400 ยิ่งเราเดินเข้าใกล้ตรงกลางนะครับ จะค้นพบว่าบุคคลเหล่านี้นั้น มีอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าไฮเทคเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย บ้าเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ Profit Researcher เอาละเอานักทำ Research ขึ้นมา เราจะได้กำไรบวก 10% นึกออกไหม และกูจะต้องเติมด้วย Extra Profit Researcher เป็นไงล่ะ ได้กำไรเยอะมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคนนี้นั้นเขาหรูมากคุณผู้ชมมีพัดลมด้วยนะ คือคนนี้ก็จอกไง ไม่มีพัดลม อันนี้เจ๋งกว่า มีพัดลมนะครับ มีวัฒนธรรมมากกว่า ไฮเทคมากกว่า ไอกระจอก เอาละผมจะต้องสร้าง Range Spawner ขึ้นมาละ เหมือนเจ้าหมอนี่จะสามารถยิงระยะไกลได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากได้มนุษย์หินที่ยิงระยะไกลว่ะ มันกระจอกเกินไป เราจะทำการอัปเกรดเขาคุณผู้ชม น่าจะเป็นมัมมี่ไหม ไม่ เป็น archer นะครับ เป็นนักธนูเว้ย ไม่ทำมันเล่นไป น่าสนใจใช้ได้เลย ต่อไป Special Spawner อันนี้จะเป็นมนุษย์ยุคหินที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ Neanderthal ใช้หอกเป็นอาวุธ โอ้พระเจ้า อัปเกรดได้ไหมไม่ได้เงินไม่พอ ไปเลย Neanderthal ได้ข่าวว่านายนั้นแข็งแกร่งมาก โอ้พระเจ้า โอ้ นั่นแหละเสียบมัน โอเคกูเกลียดมึงได้เวลาเปลี่ยนตัวมึงไปก่อนเลยนะครับ <laughs> Neanderthal เรียบร้อย แปลงร่าง กลายเป็นเผ่า Ancient อะไรวะเนี่ย เผ่าหมอผีคุณผู้ชม damage 22 นะครับ ใช้คาถาธาตุไฟ ดี ผมว่าเรามาเริ่มอัปเกรด tycoon ของเราดีกว่านะครับ เราเอาแต่เล่นตลกมานานละ ซื้อ med kit ด้วยเป็นไงล่ะ Front Window ซื้อกระจกข้างหน้า มีเลเซอร์ป้องกันไม่ให้คนอื่นเดินเข้ามา ไปชั้น 2 ต่อเลยอย่างงี้ ชั้น 2 ในราคา 1,400 เอาละเราเพิ่มแสงด้วย ผมอยากจะรู้ว่าชั้น 2 นั้นเราจะต้องซื้ออะไร Cash Synthesizer อ่านยากว่ะ เอาง่ายๆคือมันจะเพิ่มเงินให้กับเรานะครับ ซื้อไปเลย เฮ้ย นี่มันที่ยิงปืน เฮ้ย โอเค บางทีผมอาจจะได้ปืนใหม่หรือเปล่า บวก 10% clone damage หมายความว่าตัวโคลนพวกนี้ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เขาจะมี damage เพิ่มขึ้น 10% เว้ย และนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมาก เอาละ Profit Researcher นายต้องเข้ามาแล้วจังหวะนี้ ซื้อที่กั้นมาด้วย 400 เอาแล้วชุดเกราะกูมาแล้ว โอ้โห นี่มันชุดเกราะสมัยยุคดึกดำบรรพ์ชุดเดียวกับที่กูใส่ <laughs> กูซื้อมาทำไมเนี่ย เงินเริ่มหาง่ายขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ เราจะทำการอัปเกรดมัมมี่ของเรา เรียบร้อย แกจะต้องวิวัฒนาการ ไปเป็นนักรบโรมัน อัปเกรดแกด้วย โอ้ 14,000เลยเหรอ นี่ 14,000 ยังแค่ราคาแพงนะเนี่ยเราเป็นคนขว้าง javelin ผมอ่านถูกไหมว่ามันเป็นหอกใช่ป่ะเป็นนักขว้างหอกเอาละเราเพิ่ม Attack Researcher ขึ้นมาด้วยเพื่อเป็นการเพิ่ม damage ราคาแพงจังเลย ซื้อวอไว้ก่อนแล้วกันทำไมมันไม่มีให้ผมเปลี่ยนปืนห้องเปลี่ยนปืนอยู่ตรงไหนตัดใจจากเรื่องปืนแป๊บหนึ่งนะครับมันมี quest ด้วยนะให้เราฆ่ามัมมี่2ตัวนะครับแล้วก็ขว้างนักปาระเบิดอีก2ตัวซึ่งตอนนี้ผมฆ่าไปอย่างละตัวละถ้าเกิดเรานั้นทำ quest สำเร็จเว้ยเราน่าจะได้เงินด้วยดูดิ เฮ้ยเอาว่ะอย่างนั้นเราไปฆ่ามัมมี่ก่อนเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องตามหามัมมี่ก่อน <gasps> นั่นมันมัมมี่นี่นะ รัวใส่มัมมี่ก่อนเลย quest ผมสำเร็จหรือยังวะต้องดูก่อนใช่สำเร็จแล้วเหลือแต่นักขว้างระเบิดโอเคโอเค ไหนๆมันก็เกิดมาละ ไม่กูฆ่าหน่อยเฮ้ยโอ้ยตายไม่เป็นไร quest สำเร็จโอเคอยู่โอเคอยู่ดูดิรวยเลย
Wow.
<laughs> รวยเลยมีเงินเป็นแสนเลย มันซื้อแล้ว Attack Researcher โอ้ไม่นะไม่ไหวว่ะราคามันแพงเกินแป๊บนึงใส่เกาะก่อน Collection Area ไม่ต้องกูไม่แคร์ นะครับข้างบนนี้ที่สร้างเงิน แล้วก็กำแพงตรงด้านหน้า นี่เป็นชุดเกราะ tier ที่2โอ้โว้โอเคอย่างนี้สิมีเลือดเพิ่มขึ้นครับผมเป็น140แล้วสร้าง Researcher ขึ้นมาเพิ่ม สร้างที่กั้นขึ้นมาไหนขอดูหน่อยตรงนี้คืออะไร จิมเหรอเฮ้ยมึงซื้อมาทำไมวะเป็นของตกแต่งแย่ละ โอเคเราซื้อเจ้าพวกนี้เอาไว้นะครับตัวโคลนของเรามันจะบวกวิ่งเร็วเพิ่มเข้าไปเว้ยเนี่ยบวก5 clone speed โอ้ Gun Broker โอ้พระเจ้าเอาว่ะมันผมซื้อปืนได้นี่ไง เฮ้ยเอาเว้ยนี่ไงนี่ไงเราสามารถปลดล็อกปืนได้นะครับผมต้องเอาปืนหลักของผมเป็น Assault Rifle เว้ย เอาเป็นปืนนี่ดีไหม M16A1 จัดไปเลยราคาโคตรแพงโอ้หมดตัวเลยโอ้โอนักรบอย่างนั้นเหรอ โอเมก้าหน่วยโอเมก้ามึงเจอกูลากหัวโอ้โหค่าทีหนึ่งได้ 2,000 ยัดแค่กูนี่รวยแล้วอย่างเงี้ย เจ๋งว่ะเอาว่ะค่าทีได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดแต่กูไม่ได้เอาไปอัปเกรดนักรบกูเลย Zeta Invader โอเคนะครับอย่างที่เห็นกูนั้นอ่อนแอเกินไป อัปเกรดนักรบกูก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเรียบร้อยนี่เป็นยุคอะไรเนี่ยยุคกลางใช่ไหมยุคอัศวินก็มาว่ะเอาละตัวต่อไปอัปเกรดคราวนี้ใช้ crossbow ของยุคกลาง Amazing มากตัวนี้กูอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดเรียบร้อยเงินกูแทบจะไม่เหลือแล้วมาแล้ว Call of Duty Super Soldier แล้ว เอาว่ะเนี่ยเราสู้ Zeta Invader ไม่ได้เป็นเอเลี่ยนจากนอกโลกครับคุณผู้ชมครับโอ้ย โอเคได้เงินแค่ 2,800 ได้เหรอจากการยิงตาย1ตัวเนี่ยนะลากหัวคมๆจากระยะไกลเพราะระยะไกลกูสู้ไม่ได้มันยิงแรง โอเค เราต้องค่อยๆลอยแบบนี้เว้ย คนปาระเบิดแต่ว่ามันตาย กูจะตายแล้วไม่ไหวว่ะ เฮ้ยหนุ่มนายดูปืนกูสักก่อนกูมี Gold Desert Eagle นะเว้ย นี่ปืนที่กูเติม 349 Robux เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำการลองยิงเขาดู โอ้โห ครั้งเดียวตาย damage 80 อู้ เฮ้ย ใช้ได้นะนั่นน่ะ ยิงแม่งเลยนัดเดียวตาย โอเค อย่างนี้กูน่าจะเอาไปยิงเอเลี่ยน เอาวะ ยิงไกล ยิงไกล แม่ง3นัด ไอตัวพวกนี้มันอึดเกิน พวกนี้ไม่ใช่คน เออ มันก็ถูก มันไม่ใช่คน มันเป็นเอเลี่ยน เอาล่ะตะกี้ผมไปลากหัวคมๆมานะครับ แล้วเราก็ได้เงินมาเยอะมากประมาณ 600,000 ได้เวลาขยายเผ่าพันธุ์ลูกน้องเรา โอ้โห นี่มึงต้องใช้ rebirth ด้วยเหรอวะเนี่ย คอมมานโด ตายแล้วอย่างนี้ ผมไม่สามารถวิวัฒนาการให้มันสูงไปมากกว่านี้ได้แล้วเหรอ โอ้ไม่นะเอาล่ะเจ้าพวกนี้ 170,000เรียบร้อย ราคาอย่างแพงเลยแต่ละตัว ไถเงินจาก tycoon กูแห้งเลยนะ เงินที่จะแบบเอาไปอัปเกรด tycoon <laughs> แทบจะสาบสูญทั้งหมด แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวแล้วกัน ส่วนข้างบนตรงนี้ โอ้ Health Researcher บวกเลือดให้กับโคลนเรา 10% เรียบร้อย นอนหลับสบายแบบนี้ กูว่ามึงไม่น่าจะมาแบบบวกเลือดให้กู 10% อ่ะ บวกความขี้เกียจให้กับเผ่าพันธุ์เรา 10% นะครับ ต่อไป 200,000 ไม่ไหวว่ะ Support Beam มันทำไมเนี่ย wheelchair แต่ละอย่างราคา 7,000 โอ้ นี่เดี๋ยวว่าชุดเกราะกู เอาว่ะ เลือดกูเพิ่มขึ้นละ จัดไปสร้างกำแพงครับผม สร้าง window ขึ้นมานะครับ โอ้ยมึงเจอ AWP กู oh my gosh นี่เลย เจอ snipe เขียวกู ผมกลายเป็นหน่วย sniper แบบเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกู ผมจะทำการเก็บกินจากระยะไกลคุณผู้ชม เฮ้ย มันซูมได้ไหมวะ ซูมได้ เป็นไงล่ะ 83 Are you kidding me? ยังกากเลย Desert Eagle กูโหดกว่าชิบหายแล้วไงจังหวะนี้ โอ้โห พระเจ้า ใช่ Desert Eagle ผมแม่งโหดกว่าเยอะเลย เฮ้ย คุณผู้ชม ผมเล่นมาจนถึงในจุดที่เรียกว่ามัน rebirth ได้แล้วอะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรากด rebirth ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างมันจะเล่นง่ายมากขึ้นกว่าเดิม tycoon ของเรามันยังไม่เสร็จเลยนะครับ ยังเพิ่งแค่แบบ 65% เองอะแต่ถ้าเกิดเรา rebirth มันจะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมไง ยังไม่ rebirth กูเล่นมาตั้งนานแล้วมึงให้กู rebirth แล้วแม่งหายไปหมดเลยแบบนี้ไม่โอเคอะผมยังไม่ได้เอาเงินไปซื้อปืนระดับเทพเลย ไหนลองดูหน่อย มีปืนไหนเทพเทพบ้าง <gasps> โอ้พระเจ้า ปืน ARXO โอเค ซื้อเลย ผมอาจจะไม่ค่อยคาดหวังมากนะครับ กับปืนที่ไม่ใช่ปืนเติม โอ้ ก็ใช้ได้อยู่นะ Damage มันประมาณ 21 ถ้าเข้าหัวก็คือ 22 22 พี่มึง 42 เพราะมันคูณ 2 ก็โอเค เอาล่ะ บุกเลยอย่างนี้ กลัวอะไรจริงไหมฮึบบุกเลยCall of Duty เรียบร้อย reload มึงเจอกู FPS Gaming เฮ้ย ได้ บุกไหวบุกไหว เอาว่ะ มันเกม FPS เลย ยิงเลย เป็นไง เฮ้ย เจ้าหมอนี่มันเป็นคน มันเป็นคน มันเป็นคน เจอ Desert Eagle กู ชิบหายแล้ว reload ก่อนไงล่ะตาย เรียบร้อย กูว่ามันจะตายเหมือนกัน นี่อะไรเนี่ย Gamma Trooper เรียบร้อยตาย กูยิงคนตายด้วยตะกี้ ตายเอาจริงนะ ผมมีเงินเป็นล้านแล้วอะ ผมอัปเกรดเจ้าหมอนี่ อันต่อไปมันต้อง rebirth มันถึงจะเก่งขึ้นได้ โอ้ไม่นะพระเจ้า ทำหน้าฟินมึงต้องไป rebirth ก่อนในเวน
บ้าที่สุด
แต่ไม่เอานะครับ ผมจะไม่เริ่มเล่นใหม่ <laughs> ผมไม่อยากเริ่มเล่นใหม่แล้ว ผมใช้เวลาเล่นเกมนี้นานมาก ก็เอาเป็นว่าจบประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆ มันมากจริงๆ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นมาลองเล่นด้วยตัวเอง ถ้าเกิดคุณนั้นมีเวลาเล่นเยอะ บางทีคุณอาจจะแบบเล่นไปไกลกว่าผมมากก็ได้นะครับ และที่สำคัญจริงๆ คุณไม่จำเป็นที่ต้องเติมก็ได้นะเกมนี้ เอาไว้เล่นชิวๆคุณผู้ชมเล่นชิวๆนะครับ เกมสนุกดี ลองมาเล่นดู